เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยคือก้อยปลาครับ
ปลาหยังนี่
ปลาสลิด
โอ้
เขาจะไปใส่หม้องมาครับ
โอ้ใส่หม้องเลย
มา
โอ้คักขนาด
กำลังมาสิก้อย
โอ้ก้อยใส่หยัง
ก้อยใส่
อย่าบอกนะใส่หม้อ ก้อยใส่หยังนี่
มาหยิบก้อยใส่มดแดงนะครับแซ่บๆจังหวัด
ขั้นมดแดง
แม่นแม่น
โอ้ เด็ดเด็ดเด็ด ใช่ใช่โซ่ท่านผู้ชมมึงน่ะ ยิ้มมามึงน่ะ โอ้ยมันก็โซ่เร็วเกิน โอ้สลิดสลิด สลิดบางบ่อ บางบ่อก็ไม่มีนี่ เสียต้องเพิ่นว่านะครับวันนี้ ไปใส่นี่
หามดแดงครับ
โอ้ยมดแดงใช่เนาะ อู้ใช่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  ใส่ห้างหมูแดง
นี่
เอาแม่เอาแม่ เอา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  เอาตายตาย เอา ตายตายเอาก้อยปลา โอ้ยก้อยปลาใส่หมูแดงเด้อนี่ ใช่ใช่ใช่
มีครับมีครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
กันลูกกัน
โอ้ย โอ้ย เขาผมเขาผมตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
โอ้ผู้บรรยาชาวบ้านนะครับนี่หากินซ้ำตาย ตาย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 โอ้
พูดกัด
อ๋อขั้นเห็นเป็นยังครับนี่
ฉันเป็น
ขั้นเห็นมันสุกบ่
แมนครับ
โอ้มันสุกหย่อนยัง
เหนียวมันครับเหนียวมัน
เหี่ยวบ่
เอ๊ะห่างนี่เอ๊ะ
โอ้
เอาที่ไหนต้อง
โอ้ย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 
มาอีก
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย สิก้อยมุดหรือมุดสิก้อยเนาะนี่
สวดจ้ะ
โอ้โหโหโห
สุดยอด
สุดยอดนะครับพี่น้อง พี่สวัสดิ์
เอาอีกเหรอ
พ่อแล้วครับพ่อแล้วครับ
เป็นยังเนาะ
กันบ่ครับ <laughs> มุดก้อย
โอ้หาเก็บผักไปกินกับก้อยแล้วครับ อยู่ในป่าในดงนี่ โอ้ผักหยัง ผักเมฆบุญ โอ้ โอ้กินกับก้อยปลาเด็ดเลยนี่เอาเก็บเอาเก็บเอาเอา เอาตัวนี้ไปนำ โอ้ โตวานา
ตัวผ้าเฮ้ย
เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยขั้นน้ำมดอันมดแดงใส่ต้มครับต้มหัวป้ลา
โอ ยคือเป็นตาแซ่บเนาะ
สดต้ม
ปลาหยัง
ปลาสลิดครับปลาสลิด
โอ้
แม่นบ่
โอ
ส้ดต้มส้มจังหวัดแล้วนะครับ
เด็ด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 
โอ้ย
เฮ็ดดีๆต้มส้มเทให้หมากิน โอ้ อ๋อ เออนี่เด้อท่านผู้ชมโอ้เด็ดเด็ดเด็ด เอ้ยพี่เอ้ย
มือสั่น
เอาไปเบิ่งตอนแล้วเด้อท่านผู้ชมกินน้ำกัน ปรุงครับปรุง ใส่ยังไง พริกข้าวคั่วหัวหอมน้ำปลาผงชูรส บ่มีสูตรตายตัวแล้วครับนี่ มักเผ็ดใส่เผ็ดมักเข้มใส่เข้ม
เออพี่น้องเลี้ยวเลยครับ
ห่วย
ก้อยปลาใส่มดแดง
อิหยังนี่
ต้มหัวปลากับ้
โอ
อึบไก่ครับพี่น้อง
โอ้อิหยังนี่อิหยังนี่
ก้อยปลาใส่มดแดงนี่ครับ
โอ้ย ผักคืออะไรแท้เนาะ
เว้ยคุณน่ะ
โอ้ยเอาให้พี่น้องมึงเลยจักบาท
นี่ทุกยี่ห้อ
อู้ เป็นไหนเป็นไหน
เดี๋ยว จังสีเลยจังสีเลย
อ๋อ ว่าคันนี้ต้มบ่
แม่นครับมังหันนี่ต้ม
อุ้ยเอาก้อยก้อยเบิ่งน่ะ
นี่ผักกะเม็กครับผักกะเม็ก
โอ้ย
ใส่ครับก้อยปลาแซ่บ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
นี่
โอ้ย เอ้ย
ต้มครับ
อุ
นี่เลย้
ยเอาเอา
ผักกาดหินครับ
อุ้ย
นำมันลงไปครับ
อุ้ย
สุดยอดขนาด
เอาเอาเอา อีกจะข้ามมึงอีกจะข้ามมึง
เหลือคำแล้วครับเนาะ
เอา
ใส่มันอีกครับใส่มันอีก
เออโอ้คนไหลสดครับเว้ย แซ่บ
เอ้ยเอาพัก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 
ผักนำมันลงไปครับ
อู้น้ำลายแตกละตายละ
โลกคือจะหาว่าจะได้
เขาไหมครับเขา
โอ้ยเอาเอาเอา
แก้วมาครับแก้วมา
เอา ขออนุญาตกินกันเด้อพี่น้องโอ้บ่ไหวบ่ไหวน้ำลายไหลแล้ว